ละครเรื่องโซ่เวรี จบบริบูรณ์ นักแสดงนำ เข้มหัสวีร์ รับบทปรินทร์ มุกดา นรินทร์รักษ์ รับบทปรมิตา ในค่ำคืนแห่งความสำเร็จ ปารมิตา ทายาทเจ้าของโรงแรมดัง และธุรกิจในเครือ The Emperor และเพื่อนสนิท กวินา และนภาสิริ เพื่อนที่เรียนมหาวิทยาลัยมาด้วยกัน เพื่อไปเลี้ยงฉลองการจบการศึกษาที่โรงแรมของปรมินทร์ พ่อของปรมิตา และเรื่องผิดพลาดเกิดจากความอิจฉาริษยาของนภาสิริ ที่แอบอิจฉาปรมิตามาตลอด เพราะปรมิตาเป็นลูกคนรวย เพราะเธอเป็นแค่ตัวประกอบจนๆ ต้องดิ้นรนหาเช้ากินค่ำ นภาสิริแอบใส่ยาปลุกเซ็กลงในแก้วเครื่องดื่มของปรมิตา และหลอกขายเธอให้กับปรินทร์ ชายหนุ่มเพย์บอยรักสนุก ที่เดินทางมาทำงานที่เมืองไทย และบังเอิญได้เจอกับปารมิตา ปรินทร์ตกหลุมรักปารมิตาตั้งแต่แรกเห็น และด้วยความเลวของนภาสิริ ที่ทำให้เขาพานเข้าใจผิด คิดว่าปารมิตาก็เหมือนผู้หญิงทั่วๆไป ที่เขาได้เจอ และในค่ำคืนนั้น ปรินทร์ก็ได้พบกับความสุข อย่างที่ไม่เคยได้พบมาก่อน เขาไม่คิดกับเธอเหมือนกับผู้หญิงทุกคนที่ผ่านมา เพราะเขารู้ว่าเขาคือผู้ชายคนแรกของเธอ ความผิดพลาดที่ก่อให้เกิดความแค้น เมื่อปรมิตาตกเป็นของปรินทร์ ปรมิตาช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอหนีปรินทร์ไปทันที ปรมิตากำลังจะเรียนต่อที่เมืองนอกอยู่แล้ว เธอจึงเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ไม่ปริปากบอกใคร แม้กระทั่งกวินา เพื่อนที่สนิทที่สุดของปรมิตาก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย ปารมิตาไปใช้ชีวิตอยู่กับวาสินี น้าสาวแท้ๆที่เมืองนอก ปารมิตาคิดว่าเวลาจะทำให้เธอลืมทุกอย่าง แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อรู้ว่าตัวเองตั้งท้องกับผู้ชายที่เธอไม่รู้แม้แต่ชื่อ ปารมิตาคิดจะทำแท้ง แต่วาสินีมาห้ามไว้ ปารมิตาจึงเล่าความจริงให้วาสินีฟัง และขอร้องวาสินีให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ เพราะไม่อยากทำให้พ่อกับแม่ผิดหวังในตัวเธอ ปารมิตาคลอดลูก และตั้งใจจะยกลูกแฝดทั้งสองคน นิกและลีน่าให้กับคนอื่น แต่สุดท้ายเธอก็ใจไม่แข็งพอ เมื่อเวลาผ่านไปสี่ปี ปารมิตาตัดสินใจพานิกกับรีน่ากลับเมืองไทย ทันทีที่กวินาไปส่งข่าวเรื่องปรมินทร์พ่อของเธอป่วย และกวินาจึงได้รู้ความจริงเรื่องนิกกับรีน่าโดยปริยาย ปารมิตาพานิกกับรีน่ากลับเมืองไทย โดยมีกวินาและวาสินีเป็นคนช่วยเหลือ และปกปิดความลับเรื่องนี้ วิจิตาและปรมินทร์เข้าใจว่านิกและรีน่าเป็นลูกบุญธรรมของวาสินี และเอ็นดูเด็กทั้งสองมาก ปารมิตาเข้าใจว่าทุกอย่างจะเป็นความลับไปได้ตลอด แต่มันไม่ใช่ เธอต้องมาเจอกับปรินทร์พ่อของลูกๆเธอ อย่างหลีกหนีไม่ได้ เมื่อปารมิตาต้องมาบริหารงานที่ The Emperor แทนพ่อของเธอ และต้องต่อสู้ฟาดฟันกับคู่แข่งคนสำคัญ บริษัทสิมันตราของฉัตรชัย และนันทวัน ที่มีหัวหอกคนสำคัญคือปริน ความจริงแล้ว ปรินเป็นลูกชายแท้ๆของชัดชัย กับประภาพร แต่ชัดชัยแอบซ่อนประภาพรไว้เป็นความลับที่เมืองนอก ไม่ให้นันทวันรู้ว่าเขามีภรรยาอีกคน และเขาเป็นพ่อของปริน ชัดชัยบอกกับปรินให้มาช่วยงานที่บริษัท และมาสอนชนาธิป ลูกชายของชัดชัยกับนันทวัน น้องชายต่างแม่ของปริน ชนาธิปเกลียดขี้หน้าปรินมาก และโดนนภาสิริที่ตอนนี้ได้กลายเป็นดาราดัง และเป็นแฟนของชนาธิปยุแยง และช่วยให้ชนาธิปพยายามเอาชนะปรินในทางที่ผิดๆ จนกระทั่งชนาธิปได้มีโอกาสมาเจอกับกวินา ความคิดของชนาธิปจึงเปลี่ยนไป และรู้สึกดีกับกวินา ปรินตกใจมากที่ได้เจอกับนภาสิริอีกครั้ง เขาถามนภาสิริถึงผู้หญิงในคืนนั้น ที่นภาสิริขายให้กับเขา แต่นภาสิริกลัวความผิด เลยปฏิเสธไม่ยอมรับ และบอกกับชนาธิปว่าเธอไม่เคยรู้จักกับปรินมาก่อน ตลอดเวลาหลังจากคืนนั้น เขาได้ออกตามหาผู้หญิงที่เขานอนด้วยมาตลอด เขาได้เล่าเรื่องนี้ให้กับกัน เพื่อนสนิทฟัง และกันก็รับรู้มาตลอดว่าปรินตกหลุมรักผู้หญิงในคืนนั้น เมื่อปรมิตากลับมาเผชิญหน้ากับปรินอีกครั้ง การแก้แค้นจึงเริ่มขึ้น เมื่อเธอได้รู้ว่าผู้ชายที่ทำลายชีวิตเธอคือคู่แข่งทางธุรกิจคนสำคัญ ที่กำลังจะทำลายบริษัทของพ่อเธอด้วย เมื่อความรักกลายเป็นความแค้น ทั้งเขาและเธอจึงเริ่มเกมพยาบาท โดยที่ทั้งคู่ต่างก็ไม่ยอมรับความจริงว่าในความแค้นนั้น ทั้งเขาและเธอต่างก็ตกหลุมรักซึ่งกันและกัน กันได้มีโอกาสเจอกับปารมิตา และตกหลุมรักปารมิตา โดยที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าปารมิตาคือผู้หญิงคนเดียวกันที่ปรินเล่าให้ฟัง รักสามเศร้าจึงเกิดขึ้น แต่ปารมิตาไม่ได้คิดกับกันเกินความเป็นเพื่อน ปารมิตาไม่เคยบอกความลับเรื่องลูกกับปริน แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัด เมื่อเธอตกเป็นของปรินอีกครั้ง และตั้งท้องลูกของปรินอีกคน กวินาและวาสินีบอกให้เธอเห็นแก่ลูกๆ และยอมรับหัวใจของตัวเอง ปารมิตาตัดสินใจทิ้งความแค้นและบอกความจริงกับปริน ปรินดีใจมาก แต่ความรักของเขาและเธอไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เมื่อปรินและปรมิตามารู้ว่าชัดชัยและปรมินต่างก็มีเบื้องหลังแห่งความแค้นที่ไม่สามารถให้อภัยกันได้ และไม่มีทางที่จะยอมให้ลูกๆของเขารักกันได้เด็ดขาด ปรินจึงต้องจับมือกับปารมิตาฝ่าฟันอุปสรรคความรักต้องห้ามจากครอบครัวของพวกเขา และยังมีอุปสรรคความรักที่เกิดจากความเกลียดชังที่นภาสิริยังตามมารังควานปารมิตา เมื่อรู้ว่าปรินตกหลุมรักปารมิตา และเธอก็ไม่อยากเห็นปารมิตามีความสุข จึงคิดทำลายชีวิตปารมิตาให้ย่อยยับด้วยการร่วมมือกับเกริกพล นักแสดงชายดาวรุ่ง ที่แสดงละครคู่กับนภาสิริ และไตรทศ คู่ขาคนสำคัญของเกริกพล ที่ทำงานอยู่กับปารมิตา ที่บริษัท The Emperor สุดท้ายแล้ว ปรินและปารมิตาก็จับมือกันฟันฝ่าอุปสรรค และเรื่องราวปัญหามากมาย ก็ได้จบลง ทั้งคู่จับมือกันสร้างครอบครัว อยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูกอย่างมีความสุข ติดตามความสนุกเข้มข้นทุกตอน ได้ในละครโซ่เวรี ที่ออกอากาศทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องเจ็ดสี ละครโซ่เวรีเริ่มตอนแรก วันศุกร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม หกสาม ค่ะ และอย่าลืมกดติดตามช่อง ตามติดละครดัง เพื่ออัปเดตละครใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ ขอบคุณค่ะ